Good morning ทุกคน วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าเรามีไอเดียแล้วเราจะสามารถทำไอเดียนั้นให้เป็นจริงได้ยังไง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราขอทำ morning routine ของเราก่อน ตอนนี้เราเปลี่ยนไปชุดออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วทุกคน ปกติเลยนะ ถ้าไปยิมอะเราจะใส่ประมาณนี้เลย กางเกงขาสั้นแล้วก็บราออกกำลังกาย เราไม่ชอบให้ตัวเองมีเหงื่อ ฉะนั้นเราจะใส่ประมาณนี้ แต่ถ้าตอนไปปกตินะ เราจะใส่เสื้อคลุมด้วย ใส่คลุมไป อันนี้คือลุคไปยิม มาเดี๋ยวจะพาไปทำ morning routine ก่อน สิ่งที่เราต้องทำใน morning routine ของเราคืออะไรคะทุกคน การเขียน เรายังใช้เล่มเดิมอยู่นะ คือ Live the Dream เพราะว่า Live the Dream คือใช้ได้ยาวๆเลย ก็คิดว่าคงจะใช้ไปเรื่อยแล้วหัวข้อใน Live the Dream อะมันจะมีให้อ่านหนังสืออยู่หนึ่งเล่ม ซึ่งปกติเราจะอ่านตอนเช้าอ่านแบบเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้เรากำลังอ่านเล่มนี้อยู่ เป็นหนังสือที่ดีมาก ก่อนจะเขียนก็จุดเทียนเพื่อได้บรรยากาศ มาเราจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีไหนที่จะทำให้ไอเดียที่เรามีอ่ะเป็นจริงขึ้นมาได้ ทุกคนมันจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนคือจับเขียนทำจับอย่างแรกเราต้องจับไอเดียนั้นออกมาให้ได้ก่อน ภาษาอังกฤษคือ capture อย่าไว้ใจสมองเราเด็ดขาดว่าเราจะจำไอเดียนั้นได้ เพราะว่าสมองเรามันเบ้อมากทุกคนมันไม่มีทางที่จะจำได้ทั้งหมด ถ้าเรามีไอเดียอะไรผุดขึ้นมาในหัวเรานะให้เราเขียนลงไปทันทีเลย พยายามสังเกตตัวเองว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่เรามีไอเดียมากที่สุด ยกตัวอย่างคือเราอะชอบมีไอเดียตอนก่อนนอน หรือไม่ก็ตอนขี่รถเป็นสองช่วงเวลาที่ไอเดียเราผุดขึ้นมาเยอะที่สุด แล้วพอเรามีไอเดียผุดขึ้นมาถึงแม้มันจะเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะทุกคนจดไว้เสมอ เพราะบางทีไอเดียมันมาเป็นส่วนๆ ไอเดียอันนี้อาจจะมา อันนี้อาจจะมาบางทีอะสุดท้ายแล้วมันสามารถต่อกันได้เป็นภาพใหญ่ ไอเดียมันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องจับให้ได้ว่าอันนี้คือไอเดียใหม่ของเรานะ อย่าปล่อยให้ตัวเองมีไอเดียขึ้นมาแล้วก็ปล่อยผ่านไป พยายามหาเครื่องมือใกล้ตัวของเราให้จดไอเดียนั้นไว้ให้ได้สำหรับเราเราเขียนในโน้ตโทรศัพท์อะเยอะมาก หัวข้อใหญ่ของเราคือคำว่า to do list เสร็จแล้วพอเราคิดอะไรได้นะเราก็เขียนลงไปเรื่อยๆ หรืออีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราอยากทำบางทีสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยแหละมันเป็นสัญญาณบอกใบ้ว่าเราอยากได้อะไร แล้วทุกคนเรามีเรื่องจะเล่าคือมันตลกมาก เราชอบมีไอเดียก่อนนอนใช่ไหมไอเดียก่อนนอนนะคือเยอะมาก สิ่งที่เราต้องทำนะ คือเราต้องตื่นมาจดอะบางคนเขาจะใช้วิธีในการอัดเสียงแทน แต่ว่าสำหรับเรามันไม่ได้ผลนะฉะนั้นก่อนนอนเราก็จะคิดไปเรื่อยใช่ไหมแล้วไอเดียมันก็ผุดขึ้นมา เราก็ต้องลุกขึ้นมาจับโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์ลงไปว่าเราอยากทำอะไร หรือไอเดียอะไรที่เรามี ตอนขี่รถไอเดียมันก็ชอบผุดมาเหมือนกัน สิ่งที่เราทำคือเราจอดรถแล้วเราก็นั่งเขียนไอเดียนั้นก่อน คือมันใช้เวลาแป๊บเดียวอะไอเดียมันเป็นอะไรที่มีค่ามากทุกคน มันไม่ใช่ว่าเราจะมีความคิด ดีๆออกมาได้ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเรามีความคิดขึ้นมา มีไอเดียผุดขึ้นมา อย่าปล่อยให้มันผ่านไปมันน่าเสียดาย แล้วอย่างที่บอกลองแยกหมวดหมู่ให้มันด้วย อาจจะเป็นไอเดียของโปรเจกต์ของเรา ไอเดียสิ่งที่เราอยากทำ ไอเดียของอนาคตของเรา ไอเดียอะไรก็ตามที่มันมีอยู่ในหัวเราที่เราชอบคิดถึงบ่อยๆ ลองแยกหมวดหมู่สำหรับมันดู อันนี้คือขั้นตอนแรกก่อน capture จับไอเดียนั้นไว้ให้ได้ วันนี้กินมาม่า
แต่ว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคนส่วนมากก็จะเรียกทั้งหมดโด่งดังยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เหมือนแฟบเออ
เหมือนแฟบมากๆนะครับ
ใช่แต่ว่าเราตอนนี้ตอน
โอเค แล้วพอได้ไอเดียเสร็จแล้วเราควรจะทำไงต่อ มันคือการเขียนหรือ clarify ทำให้มันชัดเจนว่าไอเดียนั้นอะเราต้องทำอะไรกันแน่ บางทีไอเดียมันดีมากเลยนะ แต่มันแค่คลุมเครือ มันเหมือนจะใช้ได้ แต่มันก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องมาแยกแยะว่าไอเดียไหนมันน่าสนใจที่จะทำจริง ๆ เป็นไอเดียที่ทำได้เลยหรือเก็บไว้ก่อน เขียนให้ชัดว่าไอเดียของเราเนี่ยจุดประสงค์ของมันคือเพื่ออะไร แล้วเราจะได้อะไรจากมัน หรือเขียนให้มันชัดไปเลยก็ได้ว่าไอเดียของเรามันหมายความว่าอะไรกันแน่ สมมุติว่าถ้าเราอยู่ดีๆเรามีไอเดียที่แบบว่าอยากทำ YouTube ทำ YouTube อะไรล่ะ ทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ เราอยากทำเงินจาก YouTube หรือเปล่า หรือเราอยากทำให้มันเป็นแค่งานอดิเรกเฉยๆ เราต้องเจาะลึกไอเดียของเราแบบตอนเริ่มแรกไว้ให้มันลึกขึ้น และสุดท้ายอย่างที่ สาม คือเราต้อง execute ทุกคน execute คือการทำจริง ถ้าเรามีไอเดียมากมายแต่เราไม่เคยทำมันเลย ไอเดียนั้นอะไม่มีประโยชน์อะไรเลย คือเราจะมีไอเดียทำไมถ้าเราไม่ทำ หรือเราจะมีไอเดียทำไมถ้าเราไม่โยนให้ใครสักคนทำให้มันสำเร็จให้ได้ ความแตกต่างระหว่างความฝันกับเป้าหมายอะคือการลงมือทำนี่แหละ ลองเลือกไอเดียที่เราเขียนแล้วเรารู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตปัจจุบันของเรามากที่สุด แล้วลองทำเป็น step เลยว่าวันนี้เราจะเริ่มอะไร พรุ่งนี้เราจะเริ่มอะไรหนึ่งอาทิตย์นี้ต้องได้อะไรบ้าง หรือใช้หลักการ แปดสิบ ยี่สิบ ก็ได้ ไอเดียไหนที่ใช้แรง ยี่สิบ แต่ได้ผลลัพธ์ แปดสิบ ให้เริ่มจากไอเดียนั้นก่อน อันที่แบบค่อนข้างยากที่จะทำนะ คือสมมติเราอยากเริ่มธุรกิจอยากเปิดร้านคาเฟ่อย่างเงี้ย คือมันใช้แรงเยอะมาก อันนี้ไม่ใช่ ยี่สิบ แปดสิบ ละ อันนี้มันอาจจะเป็นสัก หกสิบ สี่สิบ เอออกแรงแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่อยออกมาเป็นผลลัพธ์ คือต้องคิดดูว่าการลงแรงของเราตอนนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่าที่เราจะแลกเวลาปัจจุบันตอนนี้ไปกับสิ่งนั้น เพราะว่าเวลาของเรามีค่าเสมอ และสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายตอนนี้มันอะไรกับไอเดียที่เรากำลังคิดจะทำหรือเปล่า ลอง match ให้มันเข้ากันดู อย่างเช่นมันมีไอเดียหนึ่งที่เราคิดได้ก่อนนอน คือเราอยากให้ทุกคนสามารถค้นหาชีวิตในฝันของตัวเองได้ แล้วกูต้องทำยังไงล่ะ อย่างเงี้ย อันนั้นก็ไว้ก่อนเพราะเราขอไปนอนก่อน เขียนไอเดียไว้ก่อนว่าช่วยคนอื่นหาชีวิตในฝัน แล้วเราก็หลับไป แล้ววันต่อมาเราก็มานั่งเขียนอีกทีว่า แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ มันมีกิจกรรมไหนบ้างที่จะสามารถทำให้ไอเดียนี้เป็นจริงได้ การที่เราจะช่วยให้คนสามารถค้นหาชีวิตในฝันของตัวเองได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าเราทำวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอมันก็แบบเหมือนกันกับวิดีโอทุกวิดีโอที่เราทำอะแล้วเราเชื่อนะทุกคนคือทุกคนอะดูวิดีโอเราใช่ไหมแต่น้อยมากที่จะทำเราก็เลยแบบคิดว่าถ้าให้ทุกคนลงมือทำล่ะ อะไรที่จะทำให้ทุกคนลงมือทำได้ก็คือการจัดเวิร์กช็อปการเจอกับทุกคนการจัดอบรม การทำไลฟ์การอะไรก็ตามที่แบบได้เจอทุกคนจริง ๆ ได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยกันจริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนค้นหาชีวิตในฝันของตัวเองได้จริงๆ อันนี้คือตอนที่เราเขียนมันออกมาว่าเราอยากทำอะไร สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นเวิร์กช็อปใช่ไหมวันนั้นเราก็เลยออกแบบเวิร์กช็อปเลยว่าเราอยากทำอะไรบ้าง มันมีตรงไหนที่ความสามารถเราสามารถช่วยเขาได้บ้าง อย่างเราได้ certificate การ coaching มาใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามาเจอกันอะเราน่าจะช่วยโค้ชเป้าหมายเขาได้ ตบไอเดียของเขาให้มันเป็นรูปธรรมสามารถทำได้จริงได้ แล้วการที่เราเอาคนที่ระดับพอๆกันอะมาอยู่ด้วยกันมันน่าจะทำให้ทุกคนเติบโตได้ง่ายขึ้น อันนี้คือตอนที่เราเขียนโครงร่างของเวิร์กช็อปว่าเราอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในนั้น แล้วพอเราเห็นภาพมันแล้วเรารู้สึกว่าไอเดียเนี้ยมันคือ แปดสิบ ยี่สิบ ผลลัพธ์ก็คือทุกคนสามารถออกแบบชีวิตของตัวเองได้ สามารถค้นหาชีวิตในฝันของตัวเองได้จริง ๆ เราก็เลยเริ่มเขียนโครงร่างแบบจริง ๆ ขึ้นมา ลองเขียนว่าเราอยากใช้ทฤษฎีอะไรบ้างเข้ากับเวิร์กช็อป ลองเขียนว่ามันมีคำถามประมาณไหนที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเห็นชีวิตในฝันของตัวเองจริง ๆ ได้ จากนั้นวันต่อมาคือเราทำการโปรโมททำโปสเตอร์เปิดรับสมัครเลย พอได้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ อันนี้เรา commit ได้เยอะขึ้นเพราะว่ามันมีคนเข้ามาร่วมจริง ๆ ตอนแรกก็ค่อนข้างกังวลนะ เพราะว่ามันเป็นเวิร์กช็อปครั้งแรกของเราใช่ไหม แต่ทุกคนเราทำมาละคือแบบผลตอบรับดีมากจริงๆ ทุกคนได้ลองลงมือทำจริงๆอ่ะ แล้วเราจะมีไลน์กลุ่มที่ช่วยให้ทุกคนสามารถอัปเดตกันได้ตลอดใช่ไหม หลายๆ คนก็อัปเดตมาว่าวันนี้weight training แล้วนะ วันนี้นั่งสมาธิได้หนึ่งชั่วโมง วันนี้เริ่มทำคอนเทนต์ที่เขาอยากทำอะไรก็ตามอ่ะ ซึ่งเรารู้สึกเรามีความสุขมากที่ได้ทำเวิร์กช็อปสองอันนั้น เป็นเหตุผลว่าตอนนี้ทำไมเราเปิดเวิร์กช็อปเพิ่ม เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันจำกัดอยู่แค่ในกรุงเทพเวิร์กช็อปสองอันแรกเราอยู่ที่กรุงเทพนะ เราเลยอยากขยายให้มันมาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็รอบออนไลน์ด้วยที่ทุกคนจะได้เข้าถึงง่ายขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นไหมก็แล้วแต่ทุกคนเลย อันนี้ขอเมาท์มอยเรื่องของเวิร์กช็อปที่ทำไป ตอนนั้นเราทำราคาที่ถูกมากคือไม่ได้กำไรอะไรเลย มันคือค่าเดินทางค่าจองห้อง ค่าเอกสารต่างๆ แล้วมันก็หมดเลย คือเราไม่ได้อะไร แต่รอบนี้เราพยายามจะ monetize ขึ้นมานิดนึง ฉะนั้นราคามันก็จะสูงขึ้นนั่นแหละ แต่คุณค่าหรือเนื้อหาในเวิร์กช็อปมันก็จะเยอะขึ้นด้วย เพราะว่าเราเปลี่ยนจาก หนึ่ง ชั่วโมงเป็น สอง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงคือมันก็ได้ผลแล้วนะ สอง ชั่วโมงเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็น session ที่ดี แล้วทุกคนจะได้แบบเรียนรู้เข้าใจตัวเองขึ้นมาจริง ๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครได้ ตอนนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี สอง รอบคือรอบเชียงใหม่แล้วก็รอบออนไลน์ ส่วนคนที่เป็นลูกค้าเก่าเคยซื้อผลิตภัณฑ์ของช่อง Rodjeep ลดไปเลยอีกหนึ่งร้อย บาททุกคนเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็มาจอยกันได้ทุกคนมันคุ้มค่าจริง ๆ คือเราไปทำ research เรื่องราคามาแล้ว จากคนที่เคยเข้าเวิร์กช็อปเราก่อนหน้าใช่ไหม ถ้าเทียบกับคุณค่าที่ทุกคนจะได้รับอะการค้นหาการเห็นชีวิตในฝันของตัวเองจริง ๆ และการทำให้ชีวิตของเราตอนนี้ไปเป็นชีวิตในฝันของเราอะเรารู้สึกว่าราคานี้มันไม่แพงเลย แต่ทุกคนจะเห็นคุณค่าของมันไหมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็น่าทุกคนมาจอยเวิร์กช็อปกันได้ เราจะพยายามทำให้ทุกคนได้กลับไปมากที่สุด ใครสนใจสามารถสมัครได้ผ่าน คิว อาร์ code นี้เลย ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่มาใช้เวลาร่วมกันในทุกๆ ช่วงเวลา เราขอบคุณในความพยายามขอบคุณในการลงเวลาของทุกคนมากๆที่มาเจอกัน เสียดายมากจริงๆที่ครั้งที่แล้วอ่ะเวลามันสั้นมาก คือทุกคนบอกว่าให้ทำให้ยาวกว่านี้อยากทำให้มันเต็มวันเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็น plan ในอนาคตของเราซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไร แต่ก็หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนอีก เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนตอนนี้เรามีไอเดียเยอะมากหลังจากกลับมาจากกรุงเทพเพราะเราไปเรียน bootcamp เอ็ม บี เอ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่ากระตุ้นความคิดธุรกิจของเราเยอะมาก กลับมาเรามีไอเดียตลอดเลย คือก่อนนอนปกติไอเดียมันก็เยอะอยู่แล้วก่อนนอน หลังจากกลับมาไอเดียคือมันผุดเป็นสองเท่า เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากที่เรากำลังจะทำอะไรใหม่ๆ ไอน์สไตน์บอกว่าอะไรทุกคน มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำแต่เรื่องเดิมแล้วหวังให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยน ถ้าเราในชีวิตเราเราก็มีอะไรที่เราอยากทำเหมือนกัน และผลลัพธ์ที่เราอยากได้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เรามีอยู่ตอนนี้ ฉะนั้นเราก็หวังว่าถ้ากระบวนการเราเปลี่ยนผลลัพธ์มันก็อาจจะเปลี่ยนตามด้วย ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ตลอดทุกคน แต่เรายังไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะไปทางไหนแค่นั้นเอง ทุกคนก็เหมือนกันถ้าตั้งใจจะทำอะไรอยู่ก็ขอให้สู้ๆกับแผนการของตัวเอง ขอให้มีวินัยทุกคน แค่มีวินัยอ่ะมันคือการรักตัวเองขั้นสุด มันคือการที่แผนเรามีโอกาสสูงสุดที่จะประสบความสำเร็จได้ และเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราก็จะไปทำงานเหมือนกัน ไปทำไอเดียที่เราคิดไว้ให้มันเป็นจริง เราเขียนออกมาหมดแล้วแหละ step แรกกับ step ที่ สอง การ capture กับการ clarify คือเราทำเรียบร้อยละ ตอนนี้เหลือแค่การ execute คือการลงมือทำ ช่วงนี้เราทำงานหนักมาก เรารู้สึกว่ามันไม่มีเคยหนักขนาดนี้มาก่อน <laughs> เพราะมันมีไอเดียเยอะมากอะแล้วมันอยากทำให้เสร็จทุกอันอะก็เลยเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เก่งมาก Rodjeep อย่างที่บอก I'm rooting for you เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกัน โอ้หน้าหน้าซีดมาก ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งทุกคน เรากำลังนั่งดูพอดแคสต์ เฮ้ยพอดแคสต์มันนั่งดูได้หรือเปล่าอ่ะนั่งดู YouTube ละกัน แต่ฟังพอดแคสต์ ทุกคนเราขอแนะนำคนคนหนึ่งที่ถ้าทุกคนไม่เคยฟังน่าจะไปลองฟังดูคือ ซี เค ซี เค Fastwork เป็นคนที่เราดูทุกคลิปของเขาเลยอะคลิปวิดีโอของเขาอะบน YouTube นะ มีแค่ไหนคือเราดูแล้วทุกคลิป เราเชื่อว่านะ อันนี้พูดถึง long form วิดีโอ อันที่เป็น short form อาจจะดูไม่ครบ แต่เป็นคนที่มีความคิดที่น่าสนใจมากจริงๆอะและ เอ็ม บี ที ไอ ของ ซี เค อะเป็น ไอ เอ็น ที เจ เหมือนเราเลย คือแบบเหมือนเห็นตัวเองในบางมุมจริงๆอะสนุกมากทุกคน ซี เค ลองไปฟังดูกันได้สำหรับวันนี้ก็bye bye ทุกคนฝันดี เริ่มด้วย good morning จบด้วย good night bye สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีข่าวดีจะมาแชร์สำหรับใครที่อยากจะออกแบบชีวิตในฝันของตัวเองให้เป็นจริง ไม่ควรที่จะพลาดเวิร์กช็อปนี้เลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเวิร์กช็อปสองรอบแรกเสียงตอบรับดีมาก และได้มาแชร์กันในเวิร์กช็อปเราได้มีกลุ่มเพื่อนที่จะช่วยติดตามผลของกันและกัน ทุกคนในเวิร์กช็อปจะได้เริ่มออกแบบชีวิตในฝันของตัวเอง และได้เริ่มลงมือทำจริงๆ พร้อมกับเพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นมันจะเป็นกลุ่มที่อบอุ่นมากและทุกคนก็เสริมสร้างกัน วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ Design Your Life เปิด สอง รอบด้วยกันคือรอบเชียงใหม่แล้วก็รอบออนไลน์ เวิร์กช็อปนี้จะพาทุกคนเข้ากระบวนการ ทุกคนจะเริ่มเห็นภาพชีวิตในฝันของตัวเองได้อย่างชัดเจน กลับมาประเมินสถานการณ์ปัจจุบันของเราว่าส่วนต่างเราระหว่างชีวิตในฝันกับชีวิตปัจจุบันของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ช่องว่างแห่งศักยภาพเนี้ยเราควรจะเติมอะไรลงไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนจะได้ไฟกลับไปแน่นอน ใครที่เจอวิดีโอนี้ก่อนจะได้ราคาพิเศษสุดๆ คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในเวิร์กช็อปต่อรอบจะมีแค่ เจ็ด คนเท่านั้น รับรองได้เลยว่าเราจะมีเวลาให้กับทุกคน สามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็สมัครกันได้เลย หวังว่าจะได้เจอกันที่เวิร์กช็อปนะคะทุกคน บ๊ายบาย.